เบียร์ว่าเบียร์พูดเคลียร์ละ เบียร์พูดเคลียร์ละ ไม่มีอะไรต้องอธิบายไปมากกว่านี้แล้วล่ะ นะ บ๊ายบายทุกคน สรุปแล้วเบียร์ก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ตามที่เบียร์พูดไปไม่รู้ว่าตามมาตั้งแต่ต้นคลิปไหมนะ เบียร์เป็นเพื่อนพี่ปื้มอยู่แล้ว แล้วก็ยอมรับไปแล้วว่า ฉันยอมรับไปแล้วว่า อะไรมันเกิดขึ้นฉันผิดเรื่องอะไรพูดไปแล้ว การที่มีคนคนหนึ่ง จะเอาเรื่องนี้มาเล่น ว่าเฮ้ยเอ้ยเบียร์เป็นคนแบบ มาแย่งของของฉัน หรืออะไรอันนี้ต้องไปดูตัวเองนะ เพราะว่าอะไรรู้ว่าต่อให้ไม่มีเบียร์ ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ และเบียร์กับพี่ปื้มเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และเบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ตอนนี้ ใครจะเป็นแฟนจะไปเลิกกับแฟนหรืออะไรก็เรื่องของเขานะ คือบางทีอ่ะเบียร์ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาเป็นใครมายังไง ก็เท่านี้แหละค่ะ